เรียบร้อยนะคะ บนโต๊ะนะคะ
Is our menu is ทับทิมกรอบ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเฟิร์นก็จะมาวันนี้จะมาทำขนมไทยนะคะเฟิร์นจะทำเป็นเมนูทับทิมกรอบนะคะ หาอะไรใส่ได้นะคะเฟิร์นก็จะใส่ไปนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ค่ะทุกคนก่อนอื่นเรามาทำน้ำเชื่อมกันก่อนเลยนะคะเฟิร์นก็จะใส่น้ำตาล1ถ้วยนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าอีก1ถ้วยนะคะ เปิดไฟต้มให้น้ำตาลละลายเลยนะคะ ค่ะนี่ก็คือแห้วนะคะ แห้วเฟิร์นเอาไปแช่แข็งเอามาจากเมืองไทยนะคะทุกคน แล้วเฟิร์นก็จะมา อันนี้มันสุกแล้วนะคะ เป็นสีแบบนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าจะหมดนะคะ ค่ะแล้วนี่ก็คือแห้วที่หั่นแล้วนะคะเฟิร์นก็จะเอาใส่ในน้ำที่มีสีนะคะ จะใส่เฮลซ์บลูบอยก็ได้นะคะ เฮลซ์บลูบอยผสมน้ำนะคะ น้ำหวาน หรือว่าจะใส่น้ำผสมสีก็ได้นะคะเฟิร์นจะเทใส่อย่างละครึ่งนะคะคลุกแล้วก็แช่ไว้สักพักหนึ่งนะคะทุกคน ค่ะตอนนี้นะคะเฟิร์นก็จะมาเอาอันนี้นะคะ มาคลุกเขย่าแป้งออกนะคะค่ะพอน้ำเดือดนะคะ ใส่นี่เลยไป นี่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะเสร็จแล้วเฟิร์นก็จะเอาขึ้นน็อกน้ำนะคะพอเราเอาน็อกน้ำเสร็จเราก็เอามาใส่รวมกันนะคะ แล้วเฟิร์นก็จะใส่น้ำเชื่อมนะคะ หล่อเอาไว้ไม่ให้มันติดกันนะคะ ที่เฟิร์นใช้เป็นแป้งมันฮ่องกงนะคะ เพราะว่าที่ตุรกีมันหาซื้อแป้งมันสำปะหลังยากมากๆเลยนะคะ แต่ว่าก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะดู มันก็จะมีความแบบใสค่ะ ใสมาก ก็เดี๋ยวไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะใส่กะทิลงไปนะคะ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ พอมันเริ่มเดือด นิดนึงนะคะ ก็ เดือดแบบปุ๊ดๆนิดๆนะคะ ไม่ต้องเดือดมากอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ เพราะว่าน้ำ เกลือก็ละลายแล้วนะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ
ดูแลไหม
นี่นะคะ เราก็ อบควันเทียนนะคะ อบควันเทียน โอ้ย
มันเป็นอะไรอ่ะ
อบควันเทียนนะคะ อบยังไง โอ้ อ่ะ ปิดไปเลย
ข้างโลก
หลบนะ แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะคะ ค่ะ นี่ก็คือเตรียมกันเรียบร้อยนะคะ บนโต๊ะนะคะ
มาไม่อ่ะ ก็เป็นไง
อันนี้ก็คือเพิ่งต้มนะคะ อันนี้แล้วก็มีเผือกที่เชื่อมแล้วนะคะ
คัดเปิด
น้ำแข็งก็ เอาเข้าเครื่องนะคะ ตีจนเป็น
น้ำแข็งอยู่ไหน
ก้อนเล็กๆนะคะ
น้ำแข็งอยู่ไหนอะ
อยู่ในนี้ลูก แม่จะกินไหม แม่จะกินไหมลูก
มือหนาวอะ
มือหนาวเหรอลูก
มาจับแขนก็มาหนาวมาก
โอ้โห ไหนมือแข็งยัง เป็นไง เป็นไง
มือบิน มือบิน
ทุกคน today is our menu is not a spicy. Is our menu is ทับทิมกรอบ sweet, sweet.
ไหนเอาคอยลองพูดสิทับทิมกรอบ
Yes.
ทับทิมกรอบ
กรอบ
เก่งมาก
ทุกคน I want to taste. I want to taste, taste.
Is what is this red? Is it some strawberry?
ไม่ตัวอะไร
The corn. Stone.
อร่อยไหม
Emerald.
This red one, she says stone. This green one, what is this?
Emerald.
That one is
Gemstone.
yes, gemstone.
มันไม่อิ่มแล้ว
เอออิ่มไปเลย อิ่มไปเลย
คุณเพิ่มของได้ไหม
ได้
อยากเอาไป
เออเอาไปเลย
<laughs> Babasının bir tanesi değil mi? Gel buna koy bunu. Gel.
ค่ะทุกคนวันนี้เราก็มีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนนะคะ นี่ค่ะโล YouTube มาแล้วค่ะ วันนี้เฟิร์นก็เลยทำขนมนะคะ เพื่อเป็นการฉลองที่โลกแสนซับมาถึงแล้วนะคะ พวกเราก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับ
ขอบคุณครับทุกคน
แสนกว่า sub ที่ทุกคนกดติดตามนะคะ กดไลค์กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วก็รับชมวิดีโอของพวกเราซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ กดแชร์ไปนะคะ ทุกๆคนนะคะ เป็นครอบครัวเดียวกันนะคะโลกอันนี้ก็เป็นของทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะมาเปิดกันนะคะ How you feel?
It's very nice.
ใครจะเปิดอ้าวใครจะเปิด
นะ
แมทอ่ะ
เปิดตรงไหน
But ne?
เดี๋ยวเอานี้ออกกัน
มาอยากเปิด
เปิดเลยลูก โอ้โห ข้างในมีอย่างนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นอย่างที่ทุกคนเคยเห็นนะคะ เป็น
มาไม่ดู
นี่นะคะ
ดู
โอ้ เป็นใบประกาศของ YouTube นะคะ
Ne?
มาทำทุกคน
นี่นะคะ ใบประกาศของ YouTube ก็จะบอกว่า Do you remember your first subscribe? ใครกดติดตามให้คนแรก
Yeah.
ใครกดติดตามให้คนที่100คนแรกก็คือกดติดตามตัวเองนะ นี่ they said do you remember your first subscriber?
I know.
<laughs> บอกว่า
It's me. <laughs>
Your 100 อันนี้ we don't know but คนที่ 1,000 นะคะ ก็คือน้องสาวของคุณลุงนะคะ คนที่ 1,000 เราจำได้นะคะ นี่ก็เป็นรางวัลนะคะที่เป็นความสำเร็จของบ้านไร่ตุรกีที่แบบเฟิร์นไม่อันนี้อย่าจับตรงนี้นะลูกอย่าจับตรงนี้นะ นี่นะคะให้ทุกคนดูชัดๆเลย เนี่ยค่ะ บ้านไร่ตุรกี for passing 100,000 subscribers.
Yeah. Bakalım bir.
Yeah, you see.
Oo,
<laughs> บ้านไร่ตุรกี
Türkiye.
<laughs> ดูเลยลูก
Nimet çup ni, çup di. Çup, çup di. Çup.
จุบตรงนี้จุบตรงนี้
Ne, çup yuni. Ne, çup yuni, çup di, çup. <laughs>
ให้พี่โอคันจุบด้วยให้พี่โอคันจุบจุบกันจุบ
So I have to finish that.
ค่ะอันนี้ก็เป็นขนมนะคะขนมไทยฉลอง
ไอ้ตัวอะไร
หนึ่ง อันนี้เป็นกันชื้นลูกอันนี้เอาไว้นะคะเราก็ทำขนมนะคะฉลองโลดแสนซับนะคะ
This one why it smell like a you burn something in this or what?
ก็ได้แคนเดิลไง
Candle. Candle you <laughs> why you make put candle in this one is sweeter?
Why you not shape อ่ะ
Tomorrow.
You like a terrorist เลย
ทุกคน
ใช่ไหมลูกเราว่าเหมือน terrorist นะ
No.
เหมือนอะไรลูก
Son
เทียนูรีฟเหรอ บ้าบ้าเหมือน
Normal, değil mi oğlum? Normal.
บ้าบ้าเหมือนคีนูรีฟเหรอ
Okan, tell about this. What you feeling?
ไม่รู้
Tell. Melo. Okay, I tell. ทุกคน This.
This อะไรล่ะ
This.
This อะไร
อะไร
Don't cry, don't cry.
I don't wanna cry. <laughs> Okay, gel. Gel. Baba. Bir öpeyim lan seni, gel lan öpeyim lan. Yeah. ทุกคน I'm kidding. I just want to say thank you, thank you very much for following us. And because we take this because of you, because of everyone following us. And we are big family, Baan Rai Turkey family.
ครับทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ ขอให้กดไลค์
Like.
Bye.
เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าของบ้านไร่ตุรกีนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ
สว
สบายัดีครับ
สดีค่ะ <laughs> บ๊ายบายค่ะ
Bye bye. Bye bye.